สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Buzzing ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถมอเตอร์ไซค์สุดเร้าใจ รีวิวทุกมุมมองและอัปเดตราคาล่าสุดให้แฟนๆไบเกอร์ได้รู้ก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับตำนานความแรงที่กลับมาในโฉมใหม่ล่าสุดกับ 2026 Suzuki Hayabusa รถสปอร์ตไบค์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว ความแรงและความล้ำสมัยมาตลอดหลายปี Hayabusa ถือเป็นรถที่นักบิดทั่วโลกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเร็วเหนือระดับ และในปี 2026 นี้ซูซูกิก็ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังเพราะได้อัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้กลายเป็นสปอร์ตไบค์ที่ครบเครื่องที่สุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2026 Suzuki Hayabusa มาในลุคที่ดุดันและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ LED ที่ปรับปรุงใหม่ให้ดูทันสมัยตัวแฟริงถูกออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น ลดแรงต้านลมและเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ที่ความเร็วสูง เส้นสายรอบตัวรถยังคงความเป็นฮายาบุสะไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มความล้ำสมัยเพื่อให้เข้ากับยุคใหม่ ด้านเครื่องยนต์ยังคงเป็นหัวใจหลักที่ทำให้ฮายาบุสะขึ้นชื่อโดยรุ่น 2026 นี้ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 1,340 ซีซีที่ผ่านการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความทนทาน มาพร้อมเทคโนโลยีควบคุมการเผาไหม้ที่แม่นยำกว่าเดิม ให้กำลังสูงสุดกว่า 190 แรงม้าแรงบิดทะลุ 150 นิวตันเมตร ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงนั้นแรงสะใจสมกับชื่อฮายาบุสะการขับขี่ที่ความเร็วสูงยังคงเสถียรเพราะระบบกันสะเทือนหน้าแบบ upside down และด้านหลังแบบปรับเซตได้ช่วยซับแรงกระแทกและทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ระบบเบรกก็จัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้า พร้อมคาลิเปอร์ Brembo และระบบเบรก ABS แบบ Cornering ทำให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในขณะเข้าโค้ง เทคโนโลยีเสริมที่ใส่มาให้ก็ล้ำยุคมาก ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Intelligent Ride System หรือ SIRS ที่รวมโหมดการขับขี่หลายแบบระบบ Traction Control หลายระดับระบบ Launch Control สำหรับการออกตัวที่แรงสุดใจ และยังมีระบบ Cruise Control สำหรับการเดินทางไกลนอกจากนี้ยังมาพร้อม Quick Shifter ที่ทั้งขึ้นและลงเกียร์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องกำคลัตช์ หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT สีเต็มรูปแบบที่แสดงผลครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเครื่องยนต์ โหมดการขับขี่ การทำงานของระบบต่างๆ รวมไปถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธทำให้ผู้ขับขี่สามารถเช็คสายโทรเข้า ฟังเพลงหรือดูการแจ้งเตือนได้จากหน้าจอโดยตรง ด้านการออกแบบเบาะนั่งและท่านั่งก็ถูกปรับใหม่ให้ทั้งสปอร์ตและนั่งสบายมากขึ้น ไม่ได้ก้มมากจนเกินไปทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งขี่เล่น ขี่ท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งขี่เดินทางไกลตัวถังและโครงสร้างรถถูกปรับให้เบาลงแต่ยังแข็งแรง เพิ่มความคล่องตัวในการเลี้ยวโค้งและการขับขี่ในเมือง เรื่องราคาก็ถือว่าน่าจับตามองเพราะซูซูกิตั้งใจให้ Hayabusa เป็นรถที่ทั้งแรงและคุ้มค่าโดยราคาเปิดตัวของ 2026 Suzuki Hayabusa อยู่ที่ประมาณ 850,000 บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา หากพูดถึงความคุ้มค่าต้องบอกเลยว่า 2026 Suzuki Hayabusa เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่รักความเร็ว คนที่ชื่นชอบการออกทริปยาวๆ หรือแม้แต่คนที่อยากมีรถที่เป็นตำนานคู่โรงรถ การบำรุงรักษาก็ง่ายขึ้นเพราะทาง Suzuki ได้ปรับปรุงระบบเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าให้ทนทาน ใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องกังวลมากนัก และแน่นอนว่า Hayabusa ยังเป็นรถที่มีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวที่ยากจะหาใครมาแทนที่ได้ ปิดท้ายสำหรับใครที่กำลังมองหาสปอร์ตไบค์ที่แรง ดุดันมีเทคโนโลยีครบครันและยังเป็นตำนานในวงการมอเตอร์ไซค์ ต้องบอกเลยว่า 2026 Suzuki Hayabusa คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณทั้งดีไซน์ที่ไม่ตกยุคเครื่องยนต์ที่แรงสะใจเทคโนโลยีที่ครบถ้วน และราคาที่จับต้องได้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสปอร์ตไบค์ที่น่าสนใจที่สุดแห่งปี 2026 นี้ครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ 2026 Suzuki Hayabusa รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างนะครับ และถ้าอยากดูรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆแบบจัดเต็มแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Buzzing ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ